ถึงไหม ได้ไหม
อยู่นะพี่เอาเนี้ยไปไอ้ตัวนั่น จะต้องมีข้าววาง
ข้าวเหรอ
ก็ผักเอาขึ้นมาเลยผัก
มีกล้วยแถม
ผักขึ้นวางได้ได้ยัง
อ่าเชิญค่ะกล้วยค่ะ
นี่เหรอเอาวางวางวางหน้าโต๊ะ ได้ของ
เออเออเออ
เออเจ็บ
จังหามไปงั้นอ่ะ เหมือนจะดำนาเลยอ่ะ เออใช่ใช่ดำนาแล้วก็หามอย่างเงี้ย
โอ้ท่ามากเลยนะเนี่ย
นี่ลูกใครอ่ะเด็กเนี่ย
ครับ
มันไฟฟ้ายังไม่มา
ต่อไฟยังไม่มา
ไฟกับน้ำแข็งยังไม่มา
มาเหรอ
ปังซาบิซ่าเอาก่อนต้องจบไปไปกิน
ค่ะ มันขนมปังมันหมดก่อน
อืม
เอาเพนเอาเพนเอาเด็กๆไปแล้ว เอา
ผมเอาไปแล้วเอา
กันเลยเยอะเลยนี่
โอเค เดี๋ยวเขาจะช่วย เขาสอนเขาเดเพนเขาสอนเขาเดยังไงอ่ะ นี่
แจกฟรีครับแจกฟรีค่ะ
จ่ายตังค์ไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เราต้องตักต้องต้องต้องทำอีกโอ๊ตเขามาเดินมาเยอะไม่ทันไม่ทันเชิญครับเชิญครับ
ก่อนได้เลยนะคะสิบบาทสิบบาทเลยค่ะมีน้ำมะม่วงปั่นแจกฟรีนะคะ
น้ำมะม่วงแจกฟรีครับ
เปรี้ยวเอามะม่วงใช่ไหม ลายของผมเป็นอย่างนี้แหละครับ พอกินน้ำมะม่วงสดนะครับมะม่วงสด หวานเย็น น้ำมะม่วง น้ำมะม่วงปั้น อันนี้นี่เขาครับเขา
วันเกิดรอสิบครับยี่สิบแปดกรกฎาคม เข้า ทุกงานนะครับ เข้าทุกงานครับเหมือนกันครับเชิญครับเชิญครับ
กลับมาทางนี้แจกอะไรอีก
แจกข้าวอีกครับผม
โอ้ข้าว
ทุกงาน
ข้าว
เอาอันนี้เหรอ ข้าวต้มสิบบาท
ครับ
อร่อยอร่อยแม่
เนื่องในวันเกิดรอสิบยี่สิบแปดกรกฎาคมครับ
หวานเย็นหวานเย็น
เอาอันนี้ด้วยใช่ไหม
ครับหยิบดอนหลอดน้ำครับหลอดหลอด
ขอบคุณค่ะ
หยิบหลอดชอบ
หนูรวมไปเลยใช่ไหมคะ
นั่นก็จะแสดงว่าคน เอาสองมัดภาวะแซ่บเด้
ไม่บาทน้ำกัน
แซ่บแซ่บ
เออ
ครั้งแรกด้วยกัน
เดี๋ยว
perfect
perfect perfect
อืมสีเดียวกันมะม่วงเลย
เออเขาพากันสีเหลือง ถ่ายเลยค่ะ
อันนี้ยี่สิบยี่สิบบาท ยี่สิบบาท
อันนี้ร้อยยี่สิบถ้าเรา
ต้องปั่นอะไร
อ่าอ่า
นะคะ
โอ้โห
มันจะช้า
ปั่นไม่ทัน
รอสักครู่นะคะ
ถนัดค่ะ
ค่ะเชิญรับได้นะคะรอสักครู่นะ ปิดฝาหยิบหลอดไปได้เลยนะคะ วันนี้มีน้ำปั่น ค่ะแจกฟรีนะคะ
อยู่นี่นี่ก็ถือไปเลย
มีสองแถวก็ได้ค่ะซ้ายขวาก็ได้
พี่ชีค่ะแม่ พี่ชีพี่ชี
สนุกสนาน
เขาไปกินกาแฟเมื่อวาน
เฉลิมพระชนมพรรษาครับวันนี้ผมก็แจก
ครับแจกครับแจกครับ
เฉลิมพระชนมพรรษา
สะบัดนะ ถูกไหม
ให้ไปไหนล่ะไปไหนได้
ใจตรงใจ
นี้และที่ หากเราเข้าไปในสิ่งที่ห้องการนะคะ วันนี้แม่ตก
พอละพอละเป็นเป็นเป็น
ส่วนว่าห้องสามที่เป็นผู้และชาวต่างชาติ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นั้นก็พอแล้ว
ประตูที่สาม
เราอยู่ตรงเนี้ยเราไม่ต้องเข้าไป
ส่วนห้องสีมือฝั่งขวามือคือห้องเอ็กซเรย์ ขอแนะนำขั้นตอนการรับบริการนะคะยื่นบัตรที่จุดคัดกรองหรือจุดประชาสัมพันธ์ หลังจากนั้นบัตรของท่านถูกนำส่งไปยังที่ห้องบัตรและขึ้นทะเบียนออก คิว อาร์ Code ขณะที่ท่านรอเรียกซักประวัตินะคะขอให้ท่านวัดความดันโลหิตด้วยตนเอง ถ้าพบว่าความดันโลหิตมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ให้นั่งพัก สิบห้า นาทีแล้วค่อยวัดซ้ำส่วนรถนั่งเปลนอนจะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกวัดความดันโลหิตให้ หลังจากนั้นก่อนออกจากห้องตรวจ